วันนี้ก็ปล่อยตัวแล้ว ให้กลับไปบ้านเดิมเสีย หดโทษปลดปล่อยแล้ว ครับ อย่าไปเจียวทำเขาแล้วอย่าเห็นร่างไปโรงแรม ครับรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ต้องการคนชั่ว รัฐบาลชุดนี้ต้องการคนดีรัฐบาลทำทุกวิธีทางให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีแต่ตัวอย่างมั่งแต่ก็สร้างเมืองสร้างเมืองนกกันน้ำข้าวหน้าไอ้มั่ง สร้างน้ำปลาปลาไอ้มั่งไขว่ควายไอ้มั่ง ถนนหนทางมั่ง รัฐบาลรับภาระทุกอย่างต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเรา ต้องเป็นพลเมืองดีเลย ทำงานแข่งกับเวลาเพื่อพัฒนาประเทศชาติพัฒนาครอบครัว ครับอย่าคิดแต่หลักของเพื่อนแตกเลือด ครับไอ้คนหลักของเพื่อนแตกเลือดลุกตุ้มท่วงความเจริญแบบนั้นทำให้ชาติล่าชาติถอยหลัง ครับไอ้พวกอุกพวกลักไอ้พวกนี้เป็นลูกตุ้มของชาติแล้ว ครับเราเกิดมาแล้วอย่าเป็นลูกตุ้มเสียให้เป็นคนอย่าเป็นลูกตุ้มท่วงความเจริญเขา ครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ทำครับเขารู้นะ เมื่อก่อนบอกผมก็ไม่ครับ อย่างนั้นเขาปล่อยบ่ได้ อย่าเป็นลูกตุ้มท่วงความเจริญเขาเลย ครับนี่คนบางคนไร้งานก็ไม่ทำคิดแต่หลักของเพื่อน คิดแต่เอาหัวในของเพื่อนคิดแต่เอารถเพื่อนคิดแต่เอา ของบนเพื่อน ไอ้พวกนั้นไม่คิดทำได้ยัน คิดแต่หลักของเพื่อนนะเลยให้ลูกตุ้ม ชาติลาชาติถอยหลังพวกอุบาทปานนั้นเลย ครับรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ต้องการไอ้พวกคนแบบนั้น สมัครต่อได้ไหม ไอ้รอย สมัครร่าง บ้า เปิ่นก็ปลามีออกใส่ตัวอีสมัคร มาจะเล่นมาอยู่บาย หลัวก็ไม่หลัว นายก็คว้าไว้นอนบาย ข้าวก็ได้กินเป็นเวลา บ้านเราหลังวันไม้ซ่านทรายแซบ หลากคนต่อกัน ไปอยู่กัน สองนะเมื่อหลงมู่นะ คนหลัวไป ร่างเนี่ยคนสมัครไม่ได้ร่างข้างคนพิษ ถ้าต้องการอีกข้าวร่างก็ทำพิษก็แล้วเลยก็ไม่แค่ นาทีหัวหน่อยเท่ารัน นับเลยเลยเพื่อนปลามีออกมันปลามีข้าว มาเว้นใบ กลับไปที่เดิมจะเลย หากินประกอบชอบทำสัมมาอาชีพเรื่องอาชีพที่ชอบ ครับ แล้วก็งดตอนแลปลอดใจ อย่าปากกายละไปหาพ่อ เลยใจรูปล้อและพร้อมสองพี่ ปากกายละบันบอด มันคลอกลำแล้วนาที เมื่อตอนตีปากกายจน แล้วก็รีบร้อนในพร้อมสองพี่ใจ ปากกายมา เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้วมาแล้ว มัจจุราชจุงมาเลย คนก็มีตายแถวไหนมาหรอ หมุนกันแหละหมุนกันแหละหมุนกันแหละ ใจมือจัน แน่นูแน่นูแน่นู มือจันมาเจ้งไก่เด็กแต่ เลยรถตุ๊บตุ๊บไปไต่องค์ตา รถตุ๊บตุ๊บเนี่ยมันยุ่นหรือที่ในเมือง หลักตาบ้านเราจะไม่กวาดหรือนักเตี้ยพวกนี้กลางล่างนุ่นดบล้อ จะเล่นเลย ในอันกลางนุ่นกันแต่ไม่รู้ได้ตาเบียน ไม่กับกี้มาแต่ไหนกันไม่รู้ น้อง ผมถูกยิงครับ ไม่เหลือจัง อุ้ยพี่นุ้ยครับครับครับ ฮะ เรือตายหรือ ฮะ ตายหรือ ตายกว้างเถอะ แหลมแรงตายทิ้ง โอ้ยตายตำเรือ ไปกว้างเถอะ พี่นุ้ยครับ ทำเรือลงไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไม่มีเงิน แหลนไปถ้าโรงพยาบาลก็ไม่อุ่นนั้น โรงพยาบาลดีได้พวกอย่างอื่นหรอก พวกไม่อุ่นน้ำป่าไว้นาท่านู่นเลย ล่ะใช้ยาแก้แผลที่ช่วย ใช้ขีบ ผ้าปิดแผลหลอกปาก เช็ดยาปะผ่อน ดีจะพอคนไอ้พวกอย่างอื่นยวงพิเศษตรงหรอก อ๋อนางพยาบาลหมอก็เอาใจเลย แล้วไปแก้แผลเจ็บไหมคะ ทนหน่อยนะคะปวดหน่อยทนหน่อยนะคะเนี่ย คนอย่างเบียร์เลย ไอ้คนจนๆนั่นอ้อดับหาบมวยว่าลุงดับคิดแล้วแหละ พี่นุ้ยครับ กลับไปบ้านเราเถอะไปบ้านเราเนาะครับ ไปหลักษาบ้านเราหลักษาน้ำมนต์วะ ทำน้ำมนต์ใส่ไปหาน้ำมนต์เขาเข็น แล้วก็ว่าดีจังใจลูกไรให้ไป เน็ตแค่เหนื่อยก็ให้ดอแลนก็ฮุบจังวะ พาผมไปเถอะพี่นุ้ย ครับ ถึงจะตายจะได้เป็นจะได้เห็นหน้าพ่อ ครับ ครับ น้านุ้ยประคองน้องรักและมากมากมา มาถึงแก่นะมีแต่เท้าท่าน และฉันไม่มีที่อาศัย ครับ ต่อไปนี้นะพี่จะหันหน้าไปหาใคร พ่อจะเป็นอะไรน้องไม่รู้นะกระตูเลย โธ่พี่นุ้ย บ้านเราไฟมันไหม้ซะแล้ว ครับ ทีนี้เจ็บก็เจ็บ บ้านก็ไม่มี จะอยู่ที่ไหนกันล่ะพี่นุ้ย ขุดรูอยู่มันนอกฝั่งกา ก็ขุดปลวกอยู่ก็ได้แหละ ขึ้นขี้นึกว่าแย่ แหมจนเข้าขั้นเถียนอนหลับเปิดแบบลุกเข้าล่าง ออกมาเปิดยิงบ้านก็ค่อยกิน โอ้ สำคัญคนเราด้านเข้ามาละซุ่มก็ตายโหงมัน ทีนี้จะไปอาศัยใครที่ไหนล่ะพี่นุ้ย ครับ เจ็บก็เจ็บเถียน พ่อไม่รู้เป็นยังไง ไม่ทราบ ซาตายตายไปหากิน ตุ่มบ้านหน่อย เด็กแหล่หัวมันอาซาน้ำลายแต่โชว์จุดแล่นแหล่หยอดแท้ว่าวันเถียง ข้องกับมุงสั่งมุงยาฆ่านี่ร้อยบอกว่าแหงๆ ตูมเดียวผ่อนเลย เมื่อจุดรังนกเจียน แหมใหญ่ คนจนไม่ดีเลยสิ่งเดียว อีสร้างบังกะโลขาแสนก็จะ เรือนระอีดนี่ก็อยู่มุมระบัวนี่ก็เปล่า พี่นุ้ย ครับ ช่วยประคองน้องไปบ้านยายมาลีเถอะ ไปขออาศัยเขาอยู่ พอพยาบาลรักษาหายแผลแล้วค่อยมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ และสืบหาพ่อ ไปบ้านยายมาลี ครับ แต่ไปอยู่กันตรงน้อยอะ แกก็ยังห้องนึง มุมนึงหุงต้มกินกับลูกสาว แล้วนอนกันตรงนั้นแหละ เราไปสามคนเราเป็นห้าก็ แต่ก็ปนๆ เข้ากันทั้งคู่ <laughs> แกกับแก แต่ก็เย็นๆ ก็ <laughs> คุณโยนออกกลางดึกให้เหมลอไปแล้ว เติ๋งไปอยู่บ้านก็หลีเหมลอใช่ก็ลาวอ้อ สมัยนี้ต้องทันสมัย ยุคจรวด ยุคปรมาณู ถ้ากินข้าวบ้านไหนอะ ทำไมลูกสาวกับบาเมียเขาจะต้องทันสมัย แต่อย่าคิดว่า อ๋อ กินวันนั้นกินข้าวแล้วไม่รัก กินข้าวแล้วไม่จะทำไรเขาแล้ว อยู่เรามาจ่ายข้าวไปตัวนี้ อ๋อ เหมลอ คราวตะกี้ยานป๊อตนะเพราะนั้น ช่วยประคองน้องไปเถอะครับ ครับ ครับ แม่นุ้ยประคองและน้องย่า แม่ไปแก่ยายมาลี มาเส้นจะร้องตีแล้วเศร้าซอย เหงื่อเป็นนักหนา เลยจึงวางร่างน้องมาที่กามา หน้าซีสุ งาซีจาบาน งากามาต้มซาตากามากอดใจ ว่าพี่จานาพี่กา น่าสงสารพี่ นี่ปันเปลือลูกนี่ปันเปลือ แล้วน้ำเล็ดนาร้อยปีเลยรี ไม่กล้าใจ นี่เป็นอะไรไปเนี่ยผันพลือเนี่ย ฮะเรื่องไรผันพลือผมถูกยิงครับ ถูกยิงครับ ฮะถูกยิงครับถูกยิงที่หัวเลียวที่ออกจากเรือนจำมาครับสามนัด ถูกไอ้นัดหนึ่งไปชาบปลายมูกกูแบบวิวนัดหนึ่ง ไปข้างหูนัดหนึ่ง แต่ถูกมูกคาดหูคาดแต่มันช่วยคลั่นกูตายห้องหมด อย่างผมมีดถ่ายดอนโกนออกนะเตี้ยหัวแตกมาตรงกลางกับมันแล้วเดียน ผมบ้านก็ไม่มี ไฟไหม้บ้านพ่อไม่รู้ยังไง ตำเรือลูกอยู่นี้นะลูกครับขออาศัยยายนะ ไม่เป็นไรดอกจ้า พี่นัท ไม่เปลืออยู่นี้ลูกรักษากันไปนะตำเปลือ ไปลูกไปเจอยาแดงมาสักบาทง่ายตายโอ่งและถูกยิงยาแดงบาทนึงครับ ถูกยิง ยาแดงบาทหนึ่ง อย่าเชื่อนะยาแดงนะ ไปเชื่อปูนมันตั้ง25 ตังค์ เลยยี่แต่ไม่ขี้ไก่อันแพร่ปืน ยี่โพ่ไปขี้ไก่ซ้อยอันยาคนจนคนจน คนมีเจ็บจากนี้แต่ว่าตีแต่ซ้อยยาแดงมั่งยาเลื่องมั่งยาบีบถ่ายมั่ง ใช่เกลือก็อย่างเดินไม่รอดอุ้ยปวดตีน เดินไม่ไหวแล้วเอารถเก๋งออกเถอะ คนมีก็ คนเราแล้ว ข้าวปลาตอใหม่ไพ่แทกมือเรือ ยี่ไปขี้ไก่เฉดเฉดโป๊กแล้วปาดก็ถึงหมัดก็ถึง บ้าแบกไหว ราเน็บเอวกว้านหิว เดินถึงเย่งถึงเย่งโบ่งเย่วัดจากบ้าน คนมีแหละทั้งที่ไม่ได้ เอาให้ลูกรักษากันไปนั่นแหละทำเรือครับขอฝากตัวกับยาย ค่ะไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่นัท ไอ้นัททีละนายปราบกาไม่อาสัน มาได้สิจาบาวิลาวัน นายนักท่านนายเชยชิดเรนูนวล ไม่ได้ความในปราบ ยิงคนก็ไม่ตาย หนูใจแต่มือมาจั่นเลยแบบนั้น ไม่พอแตกเลือดขนาด ยิงคนกลางวันก็ไม่ตายที่กูจุดล้นตาทำบุ้มเดียวผ่อน ไม่หนูใจเหมือนนั้นมือจั่น ยินไม่โตดจันหนัดโตดหนัดหนึ่ง ยิงกันผมได้เมียเนี่ย ไม่มีความหมายปืน เขาเล่นปืนต้องให้แมนมาจับว่างสัตว์ต้องยิงดังพลุดน่านเขาเล่นปืน ไม่แมนแหละกินนับก็ทำไรแหละยิงโค่นโนดก็ไม่โทกที เราแล้วขนาดเน็บนักเอวทำไรอย่าเน็บไม่คอนมันนี่ว่าไปจะสัตว์แม่มามั้ง ที่เมืองไทยที่อยู่มาเห็นคนเล่นปืนนั่นคนเล่นปืนนั่นแหละล่ะ ต่างคนใส่พุ่งลังโน่ ให้เขาเลยโลผีล้วงกับปืนย่าง หอกหล่อหัวเลย ไอ้ปราบก็เหมือนแหละไปไหนอ๋อเน็บดอกเสื้อและปืน สักว่าเขาไม่รู้ว่ามันยังปืน เติร์ดเนี่ย เกี้ยวละต้องอรอไปเรื่อยเลย จอนเล็บเก็บจอนเกี้ยวใจ สอนอูหลอดแล้วก็พนัน เอาในทนในปราบเตรียมตัวเนี่ยแต่ไม่ตามครับ ไปฉุดชะบามาเลียงคิวนั่นคือเนี่ย ไม่อยากดีนี่ เราจะเอาเป็นเมียมันไม่เอาไปเอาไอ้นัททีไอ้นัทที ครับ ฉุดเลียงคิวกันฉันเสร็จแล้วนายปราบนายปราบเสร็จแล้วนายโถนายโถเสร็จแล้วฉัน นั่นเลย เลี้ยงคิวเจ๊นั่นแหละอ๋อ ผมต้นรู้ได้แบบนั้น แต่มันยิ่งหลัดแต่มันยิ่งไม่หลัด ยัดแต่ว่าคมขึ้นจำหลุดอ่ะเนาะ คมคืนฉ่ำหลุด แต่ใจอ่ะเขาคมคืนฉ่ำเล่าไม่ใช่คมคืนฉ่ำหลุด จำหลุดลำเรือจำหลุดลำแหกหักโหพัง เขาว่าจำหลุดนั้นไอ้คมคืนแหละแม่เขาอ่ะเนี่ย จำหลุดนั่นเนี่ยโทษกูแพ้มึงลาวกับพนัน ออกเตรียมตัวไปบ้านของชบาคืนนี้ถ้าใครขัดขืนยิงทิ้งยิงเองกูจะยิงเอง กูยิงเองโมงเดียวตายแล้ว แล้วพากายมากระทั่งยังแก่ เลยจะกินยุดแต่เจ้าชบา จะริมรสเนหาสมน ชายบากรรม ความที่ใจร้อนพากายจรขึ้นข้ามา ชุดชบานาง โจรด้วย โจรด้วย โจรด้วย
มาเลย มา โจร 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 ฮะ โจร
โจรปล้น
พี่นัท พี่นัท ระวังตัวนะพี่นัท พี่นัท พี่นัทขา ระวัง พี่นัท
มา
อุ๊ย ตายแล้ว อย่า
มา อย่าตามมา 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 อย่าตามมา
อย่าปาลูกฉันไป อย่าปาลูกฉันไป ขอฉุดพานะเจ้าชะบา ขอฉุดพาเจ้าชะบา อย่าชราทุกขาตาย บังเกิดความวุ่นวายเลยแก
ช่วยเอ้ย ช่วย ช่วยหน่อยเออ ช่วยหน่อยเออ นายบ้านช่วยกำนัน กำนันช่วยนาย ถ้านายยิงกำนันได้แล้ว ช่วยนายบ้านเออ นายบ้านช่วยแล้ว นายบ้านเออ นายบ้านกำนัน กำนันช่วยนาย นายช่วยนายบ้าน นายบ้านช่วยกำนัน กำนันเออ ช่วยนายแล้ว นายตายเสียแล้ว กำนันเออ
ไอ้ไร ที่กำนันช่วยนายบ้าน นายบ้านช่วยกำนัน กำนันยิงนาย ไอ้ไรควังเครือหมดแล้ว กูก็อยู่โรงพักคนเดียวได้ด้วยนะ คืนนี้ เพื่อนก็ไม่รู้ไปไหนหมด หรือไปตามแผนหรือไปไหน หรือพากันไปหานตรงไหน ไปบ้าแม่ม่ายตรงไหนก็ไม่รู้ ยังแต่กู
ช่วยหน่อยเออ นะ ช่วย
แล่นมาแล้ว ใครไอ้เท่ง
ฮะ ช่วยตะนะ ช่วย ช่วยตะ ไอ้ไรอะ ช่วยตะ ช่วยตะ มาตะ ไปไหนอ่ะ มาตะ เว้ย เว้ยตะ ลูกท่านแหละ ไอ้ไรอ่ะ มาตะ ไอ้ไรเนาะ ช่วยตะ ช่วยตะ ไอ้ไรอ่ะ พันพรืออ่ะ บอกสิ ไอ้ไร โด ช่วยตะ มาตะ ไอ้ไรไปไหนเนาะ
ไอ้ไรมึงบอกกูที
นู่น ช่วยตะ ไอ้ไรเนาะ มาตะ ไอ้ไรเนาะ ปืนไปพร้อมเลย ไอ้ปืนเอาไปไหนเนาะ ช่วยตะ ไอ้ไรเนาะ นายบอกมาทำไมเวลาเลย ไอ้ไรเนาะ
ตั้งใจให้ดีๆ ที่ว่าไอ้ไหร กูรู้ฟังไอ้ไหร พันพรือไอ้ไหรพันไหน โจรอุก มาตะ เดี๋ยว โจรอุกใครอ่ะ ผมพาไปเอง เดี๋ยว ใครตรงไหนกูจะไม่รู้หรอก บ้านยายมาลีนู้น ปล้นยิงมาขั้วตอก ปืนต่างสั้นต่างยาว ลูกระเบิดแขวดเอว มาตะทันเลย เดี๋ยว นู่นโจรอุกกูนะ เออ กูรู้ฟังไง เดี๋ยว ใส่เกือกเดี๋ยวก่อน ใส่เกือกอยู่หลาว เดินตีนเปล่า เหยียบตีน เหยียบตอ กลางคืนไอ้เปรตเนี่ย ไวๆ จ้ะ อุกอยู่นู้น ทันพอดีอะ เดี๋ยว ใส่ข้างซ้ายไว้ข้างขวาซะแล้ว เกือกก็ดี แคบมือดิ ไวตะมุ เดี๋ยวฮะ สายเกือกใครเอาไปไหนเร็วๆ ล่ะ ไอ้เกือกกูจะให้ ผ่อนร้อยไม่เข้าแล้วนี่ สายเกือกกะไม้ ใหญ่กลวยอันใช่ครับ ผ่อนแล้วโจรไปนี่ ไป ไป ไปจัดการ ป่านนั้นแล้ว มันทันควันป่านนั้นเลย เออ แม่มันได้ไอ้ไหร เหยียบจมูกเจ้าหน้าที่ โอ้ แค่กระจมูกแค่ ทันแล้วป่านนี้อยู่บนรถบ่เนี่ย ลืมลูกศูนย์ได้แล้ว ลืมลูกศูนย์ลาว แคบ เอาบอกเราไปทำไมเลย ถือมันเหนื่อยทำไรอะ ทำไรได้ ไหนลูกศูนย์อยู่ตรงไหน ไว้ทั้งหมด เดี๋ยวไม่รู้ลูกศูนย์อยู่ตรงไหน แล้วก็ไม่ตั้งไว้เป็นที ไม่รู้ใครหยิบไว้ตรงไหน กูแขวนไว้ตรงนี้ เปล่าลูกศูนย์ ไปแล้ว ทราบบ้านนี้เจอ ไปจัดการ จัดการ นั่นแหละ ให้มันรวดเร็วทันใจนั่นเลย มันต้องรวดนิดนะ เออ ให้มันทันกันสิวะ ยิงแลที่โลกมาอร่อย นั่นแหละ ทราบพอดีอะป่านนี้ พอห้ามอะ ทันหมดเลยนะ ลืมเครื่องรางใช่แล้ว ฮัลโหล ลืมเครื่องรางแล้ว ไปยิงกันเท่านั้น ไม่ใช่ไปกินเหนียว โธ่กะ ไว้ทะมุ เดี๋ยวเครื่องราง ต้องปลุกซะก่อน บ้า ปลุกเครื่องรางอยู่เหลา ไม่ขลังตายโหงแล้วนั้น ไปเถอะโจร ตัดไปแต่ตรงพี่บรรโลกผ่อนมัน เฮ้ย ไปจัดการ อุ๊ย ช่วยด้วย คนมาได้แล้ว อยู่ขออันแล้ว อยู่ขออันแล้ว เอาตะมุ ไอ้ไรอ่ะ ยิงเข้าไปตะ ยิงเมื่อติดรางเลยนะ โอ้ แล้วมาอะไรกันนั่นนะ มาแล้ว ยิงเมื่อติดราง อย่านะคุณวีระ ชุบยิงเข้าไปตะ เมื่อ ไม่ยิงผมยิงเอง เอาปืนไปตะ ไม่ได้ ปืนกู มึงยิงกูติดรางเหมือนกันแล้วนะ ให้ปืนเขา โอ้ แล้วทำพรือกันนั่นน่ะ ยิงคู่ กูเป็นแล้ว พักสอนกู ยิงโบ่งมาถึงบอกเจ้าหน้าที่ แต่นี่มากล้วยตายเลย กูรอฟังแล้ว แต่อยู่ท้องโล่งๆ วันนี้มันยิงมาตายแล้วนี่ หาที่กำบังมั่งกะ ไอ้ที่กำบังต้องแจ้งๆ เดี๋ยวขุดหลุมเดี๋ยวก่อน ขุดหลุมกำบัง มายิงสวนมาตายทันแล้วนะ เรียบร้อย มึงไม่ทำมั่ง ควักลงมาเลยลูก ว่าเตา เอาเลยนะ เอาเลยนะ มึงระวังให้ดีนะ โอ้ ตะมุ เดี๋ยว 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 โอ้ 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 ยิงบองก็ตะมุ โอ้ โอ้ เออ ยิงเนี่ย เอาตะมุ เอาตะ ยิงบองก็ตะ เทวดาลุ่นราราหมดที โอ้ ฮัลโหล แม่เอ้ยแม่ ฮัลโหลเว้ย ที่ปะทารูดับตับมา เจ้าหน้าที่ตายแปด โจรลากเลือดทุกที่ม่อนตาย แล้วค่อยขึ้นมานั่งยิงปลายไม้ นาน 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 อย่ามาปราณีเลย เอาเลยนะ เอาเลยนะ วังนะ เอาตะ อันซอยอย่ามวน คุณหมอถือตัว เอาเลยนะ เอาเลยนะ ระวังนะ ครับ ครับ เอาตะ เจ้าหน้าที่ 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 เอาไว้สมู ไปละร้าน <laughs> วังโน่ ลูกเม็ดดังเสาไปดู <laughs> อร่อยจริง หมูขี้หนูเรา ตายห้อง